สวัสดีครับเว้าจาภาษาเกษตร รายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวเป็นเกียงไก่สวนไผ่หวานน้องโดน เช้านี้ผมให้นักศึกษาฝึกงานให้เพิ่นมาเรียนรู้เรื่องการตัดช่ำบัก ตัดช่ำบักนาวเมื่อนี้เรียนเรื่องการปักช่ำเมื่อวานนี้ เฮ็ดเรียนเรื่องการสร้างโรงเรือน สำหรับปักช่ำ นี่อยู่กับวรรณพร วรรณพรอยู่สาวนี่ลักษณะจริงเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ไอ้เบิ่งเลยลูก กิ่งนี่ต้องเป็นกิ่งที่บ่อ่อนบ่แก่จนเกินไปเป็นกิ่งลักษณะสีน้ำตาลออกหน่อยๆอ่าอยู่ประมาณนี้กิ่งที่ช่ำกิ่งที่ช่ำจะต้องบ่มีแตกยอดถ้าแตกยอดช่ำบ่ได้ ช่ำกับโอกาสติดหน่อยลักษณะนี้หลังจากนั้นแล้วเอาถือไว้ลูกเฮ็ดจังไดหลังจากนั้นแล้วก็สิเอามีด เป็นวัดจักหน่อยเอามีดนี่กรีดสามสามหรือสี่ สามหรือสี่แผลนี่กรีดลงไปเพื่อเปิดแผล ให้ในอ่าแล้วก็เอาไปแช่น้ำยาเร่งราก พอแช่น้ำยาเร่งรากจักประมาณจักสิบนาที สิบนาทีได้ได้ยินอยู่ตัวผู้อยู่ทั้งนอกนะสิบนาที หลังจากนั้นก็ออกมาพึ่งอีกจักสิบนาทีแล้วก็สามารถเอาไปปักผมจะพาไปเบิ้งทั้งพุ่นทั้งโรงเรือนอันนี้ อันนี้สิเลี่ยมน้ำออกเพื่อสะดวกในการเฮ็ดงาน เป็นหยังค่อยปักช้ำยิ่งซี่มามาทั้งพี่มัน เป็นหยังคอยปักช้ำการปักช้ำมีข้อดีคือได้ได้จำนวนปริมาณมากๆได้ได้จำนวนปริมาณมากๆอันที่หนึ่งอันที่สองกิ่งปักช้ำที่ได้เสมอกัน กิ่งปักช้ำที่ได้เสมอกัน การปักช้ำนี่ควรปักช้ำในในฤดูนี่แหละเพราะว่าจังไดเขาก็ต้องแต่งกิ่งบักนาวออกอยู่แล้ว พอแต่งกิ่งบักนาวออกส่วนที่เหลือจากตรงนี้เขาก็เอามาสามารถสร้างรายได้ให้เขา เป็นหยังคือแต่งตัวโก้แท้สิไปประชุม มีประชุม อ่าอยู่สหกรณ์กูดูเป็นประธานสหกรณ์การเกษตรกูดูจำกัด แล้วก็มือช่วงบ่ายก็สิไปเขาเว้นผู้ประนอมอยู่ศาลครับ อ่าเป็นการเลี่ยมออกเลี่ยมออกเลี่ยมใบพวกนี้ออกนะเอาย่างย่างเข้ามาเบิ่งลงเลื่อนไปนี่ลงเลื่อนเฮ็ดแล้วแล้วผมว่านี่ อันนี้คือคือเหยียบนี่มันเป็นหยังนี่
มันอ่อนโพดครับ
บ่อ่อนบ่โพดบ่โพดออกมาเลย อ่ะมามาทั้งที่ทั้งที่ อันนี้น้ำ อันน้ำสำหรับ อ่าใช้น้ำยาเร่งรากไปแล้วเติมน้ำยาเร่งรากเติมจิบเบอร์ลิน เป็นเป็นจิบเบอร์ลินคือน้ำยาเร่งรากแหละแต่ว่าเป็นจิบบ่บ่เอิ้นน้ำยาเร่งรากเป็นจิบเบอร์ลินเลย อ่ามันสิราคามันสิถูกกว่าและก็ดีกว่าน้ำยาเร่งรากอันนี้เป็นโรงเรือนครับ เป็นโรงเรือนหลังจากสร้างหลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เอาแกบดำแกบจากโรงสีบ่แม่นแกบจากเผาถ่านเอาแกบจากโรงสีมา แล้วก็เฮากับหดน้ำต้องไปซ่าๆจักหน่อยอย่าอย่าเร็วมันจะบุบวาบคนบางทีอ่าเฮากับปูพลาสติกข้างล่างการปูพลาสติกนี่ป้องกันความชื้นที่ที่ระเหยออกแล้วก็สิเอาลงดิน แล้วก็บ่หดน้ำอีกเดือนนึง แกบนี่เป็นแกบแกบลงสีที่เผาเพื่อสำหรับการเกษตรโดยเฉพาะถ้าเอาแกบเป็นแกบเผาถ่านเนี่ย มันสิมีพวกด่าง นะ อันนี้ลักษณะโรงเรือนกับเฮ็ดมิดชิดกับป้องกันแสงแดด หลังจากหลังจากเฮ็ดแบบนี้เราเฮ็ดโค้งแบบนี้แล้วผมก็สิมาปิดทึบแบบนี้เลยนะหลังจากที่เอาเอายอดบักนาวมาอันนี้ต้องปิดแล้วต้องมาถามอีกไม่ต้องมาถามอีกนะ เนี่ยปิดลงแบบนี้เลยเนี่ย ปิดลงทึบแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปเบิ้ง อยากเบิ้งก็เดี๋ยวเบิ้งอยู่ข้างนอกแล้วก็เอาเอาขี้ดินนะมาทับ บ่ให้อากาศ เข้าออกได้เอาขี้ดินมาทับยังยังหลายๆเลยเอาทับให้มันอยู่พุ่นละ เป็นการเป็นการสร้างที่เดียว สร้างโรงเรียนในสร้างที่เดียวสิได้สิได้ใช้งานอีกต่อไป เนี่ยนี่เป็นลักษณะที่สิเฮ็ด นะครับ เป็นกิ่งที่ตัดเตรียมมาสามต้นนี่ได้อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยพุ่นเลยนี่ หรืออาจสิบ่ถึง จังไดประมาณนั้นแหละครับ เป็นการแบ่งปันองค์ความรู้ เมื่อช่วงบ่าย ช่วงบ่าย ผมจะให้นักศึกษาฝึกงานไปขุดต้น เพกาลิ้นไม่เตี้ย ขุดเพื่อที่เอาหากขึ้นมาช่ำ เพราะว่าคันเขาปล่อยไว้ถ้าขายหน่วยขายหมากมันก็บ่ได้บ่จักกี่ตังแต่ว่าคันเขาปลูกแล้วเขาเขาใส่วิธีขุดขึ้นมาแล้วหากช่ำฮะช่ำคอ ขายคอละสิบบาทก็คุ้มแล้วคอละยี่สิบบาทนี่คุ้มแล้วบ่ต้องไปขายแพงห้าสิบหกสิบดอก เอาราคาที่มันอยู่ได้ในส่วนที่มันละต้นทุนมันถูกเขาก็ขายถูกแต่ว่าบางหน้าเป็นขิงไก่มันแพงเขาก็ขายแพงไปตาม มีให้เลือกได้มีตั้งแต่ต้นถูกที่สุดเลย บักนาวตั้งแต่ต้นยี่สิบสามสิบบาทผมก็มี จนฮอดราคาสี่พันบาทก็มีเพราะฉะนั้นบ่ต้องมาว่าผมว่าเป็นหยังคือขายแพงแท้มันสมคือกันนั่นละ เลือกซื้อเอาถูกเลือกซื้อเอาแพงแล้วแต่เลือกบริโภคเอา มีทั้งถูกทั้งแพงเอาสิไปประชุมแล้วมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมครับ นายเกรียงไกร ไทยอ่อนสุนิสาคำตาเพชรสมโชคกันดิษวรรณพร วรรณพร พรจันทึกสุพันธ์บุตรแสนโคตรหัวหน้าคนงานมื้อนี้เราเป็นหัวหน้าเราเป็นทั้งลูกน้องผู้เดียวกันขอบคุณครับสวัสดีครับ